ยินดีต้อนรับสู่ตำบลนานกกกแหล่งผลไม้รสดีมีคุณภาพนะครับ ของจังหวัดอุตรดิตถ์นี่เลยเป็นตลาดอย่างใหญ่เลย ลุงยังใหญ่เลย ผลไม้ของตัวเองเนี่ยเข้ามา ว้าวน้องเคไก่หมุนนะครับ วัดนานกกก เราถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่ บ้านแล้วโอ้สวัสดีครับถึงที่แล้วเนี่ยบ๊ายบาย <laughs> โอ้โหอุ้ยอันนี้เตรียมส่งใช่ไหมครับ เป็นลองกองใช่ไหมครับเนี่ย
ลองกองอันนี้ลองกองลังสาดลังสาดไม่เอากันเลย
อ๋อ ครับ
อุ้ยอันนี้เน่า
โอ้ยอย่างโอเคเลยเนี่ย
ไปขายดิ
ลองกองที่เตรียมที่จะเอาไปขายใช่ไหมครับนี่ไปส่งใช่ไหมครับ
เออ เอาไปส่ง
อ๋อเขาสั่งมาแล้ว
เออ
อ๋อ
อันนี้ ช่อ
เป็นช่อ
ช่อนี่ราคาหนึ่งเกรดเอ
เป็นเกรด A
เออ
แล้วตัวนี้เป็น
อันนี้เกรดบี
เกรด B อ๋อ
อืมอันนี้เกรดซี
ครับครับ
เออ
อ๋อมันจะเป็น
อันนี้เกรดซี
อันเนาะ
A B C D
ถ้าอย่างนี้ก็โอเคเลยเนี่ย
เอออันนี้ช่อ
อันใหญ่ อ๋อราคาหนึ่งราคาหนึ่ง
คือไม่มีที่ร่วงเลย
อ๋อ
อืม
ครับอันนี้นี่คือเป็นตัวร่วงมัน
ใช่อันนี้ตัวร่วง3
เราก็เก็บอย่างนี้
บาท
ส่งที่ไหนนี่สามารถ
โลนึงนะเนี่ยคุณธนิน
ว้าว เนี่ยโอ้นี่ยังแจ๋วเลยนี่มาจากสวนของแท้เลย
รังสาดแล้วอาม
อ่าลังสาดอยู่ข้างล่างแม่ลองกองอยู่
อ๋อนี่ลัง ครับ เนี่ยอันนี้คือมาจากสวนสดๆเลย
เออเออฮะ
สดใหม่ๆเลยอย่างนี้คือเป็นลางสาดเนาะ
ลองกองครับลังสาดอยู่ข้างล่าง
ลองกอง ลังสาด
อ๋อนี่อันลองกองเหรอฮะ
อันนี้เรายังไม่แต่งไงยังไม่แต่ง
ยังอันนี้ยังไม่ได้แต่ง
ยังไม่แต่ง
โอ้โห
อันนี้ตัดมาจากต้น
ยังไม่เข้าเกรด
สวยๆเลยเดี๋ยวผมลองชิมดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง อย่างนี้เลย
เนี่ยอามเดี๋ยวอามซ่อมรถแล้วอาม
ตัวนี้จะเป็น
ยังไม่ซ่อมแม่ช่วยน้องตัดก่อน เดี๋ยวเอาแม่ก่อน
ลังสาดที่เอาลองก
โอ๊ย
อันนี้ลองกองค่ะ
องที่มาจากสวนใหม่ๆเลยอย่างนี้เลยนะครับ
เดี๋ยวจะพาไปดูต้นข้างใน
นี่อย่างนี้เลยเต็มหน้าอย่างนี้เลย
เออ
นี่อย่างนี้เลยครับเนี่ยเห็นไหมครับที่ช่อแบบอย่างสวยงามเลย
อืม
ของดีนานกกกเรานี่จะแบบนี้เลย
อืม
ขนาดเท่า
มาเข้า
เทียบกับเท่าหน้านี่ใหญ่ประมาณเท่าหน้าอย่างนี้เลยนะฮะเนี่ยอย่างนี้เลย
นี่
อันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นเกรด A ใช่ไหมครับ
ใช่
เกรด A เลย
เกรดเอจะได้ราคาดีหน่อย
ตัวนี้จะเป็นสดๆที่มาจากสวนเป็นเกรด
เกรดซี
C อะไรไปถ้าใหญ่ๆแบบนี้ก็จะเป็นเกรด A นี่จะได้ราคาอย่างดีเลยเมื่อเวลาเราเอาไปส่งที่ตรงที่เขารับซื้ออะไรอย่างเงี้ยนี่เดี๋ยวพาไปดูสวนกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างก็จะได้เห็น
เอาใส่กระเป๋า
ว่าสวนของเราเนี่ยจากผลไม้ ที่อร่อยมากๆเนี่ย ไปดูกันว่า สวนที่ไปเก็บมาอย่างเงี้ย จะ แจ๋วขนาดไหนเดี๋ยวพาไปชมกันนะครับ นี่เลย โอเค เดี๋ยวตามไปดู
เรียนไป
ก็ประมาณ
โอ้ยนี่ไงเขาก็เอากล่องออกมาอีกแล้ว
นั่นแหละเขาเริ่ม
ค่ะ
นี่
ต่างกันทยอยออกมา
แต่ก่อนเดินมาแล้วนะ
เขาไล่ เดินมานี่นะครับ
อุ้ยเดินไปถึงสวนนู่น
โอ้ยมันไม่ธรรมดาเลยอ่ะ
ยายอะค่ะเดินมา เนี่ย
เมื่อก่อนถนนมันก็ไม่ใช่ลาดยางอะเนาะ
ตามห้วยมานะ ไม่
นี่ก็มีบ้านอยู่ข้างล่างอีกนะคะ
โอ้ ยอดเลยอ่ะ เราลองแตะที่จอมันนะมันจะดับ โอ
ก็จะทำเป็นอย่างเงี้ย
้ สวยงามจังเลยเนี่ย
เป็นภูเขา
เขาก็จะขึ้นไปตรงนี้แล้วก็ปล
ใช่
เห็นูค่ะนู่นเห็นแทงน้ำไหมคะเขากำลัง
โอ
น่ะ
้
เขาเอาแทงน้ำ
ปีได้หลายล้านแล้วนะตรงนั้นน่ะ
นี่ตรงนี้นะครับ
ของน้องของหลานสาว
ใช่ค่ะข้างบนนู่น
โอ้ย
หลานสาว
ขึ้นไปยังไงเนี่ย มันก็ต้อง
เขาก็ มอไซค์อะแว้นขึ้นไป
มอไซค์อะค่ะ
<laughs> ตรงนี้เขาเก็บอยู่ตรงนี้นี่
<laughs>
โอ้
วิธีทำ
สุดยอดเลยครับเยี่ยมมากๆ
เอาสั่งมาตัดให้
ยอดเลยเนี่ยเต็มโอ้โห
ใช่
คนใส่
นักแว้น
นับวิด
<laughs> เดี๋ยวผมขับได้นะผมขับช่วย
<laughs> ถูก
<laughs> อุปกรณ์ของที่จะขึ้นไปนี่คือเตรียมน้ำแล้วก็
เลยนะช่องอินแปงโฮม
มีรถ ต้องรุ่นนี้นะครับที่จะเข้าไปได้นี่สามารถที่จะลุยไปได้เลยตรงนี้ไปเลยโอเค ไป เดี๋ยวพาไปดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้าง ไป เยี่ยมจริงๆเลยนะครับ <laughs> โอเคเลยโอ้น้ำโอเคเลยเนี่ย
ค่ะ
ว้าวที่นี่ที่ไหนครับ
ที่นี่ลับแลนะน้องโกกค่ะ
โอเค เยี่ยมจริงๆเลยครับนานกกกของเรา น้ำไหลซึ่งมันมาจากตรงร่องน้ำทางนู้นเลย อันนี้คือเยี่ยมมากๆเลยครับน้ำมี ที่เล่นเลย อันนี้เวลาเราจะกั้นไว้ก็จะเป็น พื้นที่ของน้ำส่วนตัวที่เราจะสามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับตรงนี้ โอ้หน่อไม้โอ้ยโอเคเลย
ป่าหน่อไม้ป่ากินได้นะ
โอ้
แกงได้
ครับครับครับ
แต่มันยาวแล้ว
ยาวแล้วมันก็จะเริ่มแข็งแล้วตรงนี้
ใช่ใช่
ครับ ว้าวเยี่ยมจริงเลย
เดินเยอะนะ
เนี่ยอ๋อทางขึ้นนี่แบบนี้เลย
ใช่
มอไซค์ขี่ก็ขี่อย่างนี้เลย
อ๋อมันต้องมอไซค์อย่างเดียวเนาะ
แต่ก่อนพี่ก็ขี่อย่างนี้
ถ้าเผลอไม่ได้เดี๋ยวเนี่ย <laughs> นี่ลงไปนู่นเลย
แต่อย่าให้หลุดร่องตรงนี้
มันมีร่องเฉพาะของเธอ
เนี่ยมันถึงเนี่ยอันสตาร์ทตั้งแต่นี่เลย
ตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
ที่ของพ่อนะ
โอ้โห
ยาวไปนู่นไป้
โอ ยโอ้ดินมันเป็นอย่างนี้นี่เองเนาะ
ดินแดงมันถึง
ดินแดง
ดินแดงๆเนี่ย
เนี่ยเพิ่งเริ่มปลูกปีนี้นี่เขาเพิ่งมาทำ
อุ้ยมันโอเคมากเลยนะเนี่ยเป็นต้นทุเรียนที่ เพิ่งจะปลูกเนี่ยก็ติดละอย่างสวยงามเลย
นี่
อ๋อแต่เราต้องมาดูแลเนาะอันนี้เนาะ
เราต้องมาดู
ครับ
อย่างนี้เราก็ตัด
โอ้ยอย่างกล้วยอย่างอะไรนี่งามเลยอ่ะ
อันนี้กล้วยป่า
อ๋อ <laughs> นี่ช่างประจำของเราเนี่ย ต้องเตรียมพร้อมใช่ไหมครับล้อนี่ต้องเป็นล้อแบบอย่างนี้เลยเนาะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยโอ้ไม่ได้ละมันปีนไม่ได้ โอ้ยมาแอบดูโอ้อันนี้คัดเหรอครับ
ไปแอบดู ไม่ต้องแอบก็ได้จ้า
<laughs> ไม่แอบก็ได้เนาะ
ไม่ต้องแอบก็ได้มาดูได้เลยจ้า
ครับผมครับอันนี้เป็นช่ออุ้ยอย่างเกตอย่างแจ๋วเลยเนี่ย
อืม อันนี้กระปุกเหรอพี่โชค
อ่ะอันนี้กระปุกเนี่ย
ครับ
ชอบ
กระปุกคือเกรดสอง
เกรด เกรด
นี่เกรดสอง
อ๋อนี่เกรดสองเหรอครับเนี่ย
เนี่ยเกรดสอง
อันนี้เกรดสอง
ตรงนี้คือสอง
จ้ะอันนี้ช่อใหญ่
อันนี้ ช่อใหญ่
อันนี้ก็ช่อใหญ่
อันนี้ก็ช่อใหญ่
อ๋อก็อีกราคา
เดี๋ยวถ้าเราเอาไปขายก็เขาก็ไปคัดออกอีก
อ๋ออีกทีหนึ่ง
ถ้ามันหลุดเขาก็เอาปัดมาเป็นกระปุก
อ๋อครับครับ
มันอยู่ที่คนคัดด้วยลูกค้านะ
ครับ
เนี่ยคุณธนิน
อย่างมีอันร่วงก็นั่นไปเนาะ
จ้าลวกก็อยู่ในแต่ที่เขา
ครับผม
โล 3 บาท
แยก
อันนี้3 บาท <laughs> โอ้โห ตัวนี้เป็นโล3 บาท ซึ่งเป็นที่เป็นลูกร่วงเนาะ
ค่ะ
กินได้เหมือนกันแต่จริงๆอันนี้แหละโอเคเลยเนี่ยกินได้อร่อยหวานด้วย
โอเคไม่ต้องไปเด็ด
ซื้อได้กำไรเลยล่ะ
<laughs> พักแล้วครับ ได้กี่เที่ยวแล้วครับวันนี้
ได้ หลายเที่ยวแล้วผม
อ๋อได้หลายเที่ยวเนาะเบิกค่าแรงได้แล้ววันนี้ชัวร์เลยวันนี้อ๋อวันนี้ต้องเบิกแล้ว <laughs> นี่ผู้จัดการใหญ่เรามาแล้วดีครับ เดี๋ยววันนี้จะได้มาชิม ลองกองที่สวน จากนานกกกของเราว่าเป็นยังไงบ้างเนี่ยจะเยี่ยมขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวจะมาชิมกัน แต่ตอนนี้ร้อนขอชิมน้ำเย็นๆก่อน โอเคนะครับโอ้โหนี่ก็ ช่อใหญ่มากเลยเนาะตัวนี้เนาะ เอาแล้วใครคนปีนเนี่ย
ผม3 คน
เอาเหรออ๋อก็ปีนด้วยเสร็จแล้วก็ขนด้วย
ใช่
ทีมงานตัดเราตัดจากบนต้นอันนี้ทีมงานทำใส่ตะเก่ง
ครับ
อันนั้นคือเจ๊เอาไปขาย
QC <laughs> พออยู่ทางนี้ <laughs> ต้องผ่านแผนก QC ทางโน้นเดี๋ยวขอชิมซะหน่อย ลูกร่วงอย่างนี้จะอร่อยอย่างมากเลย นี่คือลองกองที่เราแกะออกมาเมื่อกี้จากต้นสดๆว่าจะอร่อยขนาดไหน มันหอมเนาะ
หอมธรรมชาติ
หอมกลิ่นของมันเลยอ่ะ ครับ
ลังสาด
เอาลังสาดแล้วครับ ต้นไหนต้นนี้ โอเคมากเลย ตรงนี้เป็น รางสาดอันนี้คือต้นรางสาดที่จะ พาไปชิมกันว่าเป็นอย่างนี้เลย แต่ใบมันก็คล้ายๆกันเนาะคล้ายๆกับตัวลองกองนะครับ
ชิม
โอ้นี่มาละนี่เป็น
ลังสาด
รางสาดที่มาจากต้นเมื่อกี้นี่
เก็บ
ดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง
สดสด
เราได้ชิม อันนี้เป็นรางสาดที่เก็บสดๆจากต้นเมื่อกี้ ลองชิมซิว่า มันจะ อร่อย มันจะหอมขนาดไหน
จะหวาน
เราแกะเนื้อออกมานี่จะขาวแบบอย่างน่ากินอย่างมากเลย อุ้ย หอมนะเนี่ย
หวานเลยค่ะ
ผมว่า ลองกองเนี่ย อันนี้เลยอ่ะ <laughs> สู้ไม่ได้เลยความหวานมันอ่ะ
สู้ไม่ได้
โอ้นี่แบบนี้ได้เนื้อที่เป็นขาวๆเนียนๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่คือ ลางสาดของนานกกกนะครับ นี่เลย นี่อย่างนี้เลย แต่ต้องระวังยางนิดนึง นี่เต็มๆเลยนะครับ
<laughs>
<laughs> สุดยอดมากนานกกกครับ
หวาน
ยินดีต้อนรับสู่นานกกกนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
อย่างเงี้ยหลอดขายไม่ได้
อ๋อ
ขายไม่ได้เลย
อันนี้คือแบบไม่ดีคุณภาพ
หลอด เออ
ค่ะคุณภาพไม่
ตกเกรดเนาะ
ใช่ใช่
ดี
ขายไม่ได้ อย่างเงี้ยก็ทิ้งตัดทิ้งเลย
โอ
ทิ้งไป้เลย
ใช่มันต้องเอาออกเพราะว่ามันจะ
ใช่
ไปมาแย่งอันนี้กันอุ้ยอันนี้คืออะไรเนี่ย
เนื้อเป็น ลองกอง
เป็นลองกองโอ้ ทำไมมันสุดยอดจังเลย ตัวนี้เป็นลองกองนะฮะเนี่ยจากต้นสดๆเลยนี่เราก็จะเห็นมันขึ้นแบบนี้เลยจากกิ่งอย่างนี้นี่คือลองกองของนานกกกเราเนี่ยจะเด็ดมากๆเลย
สด
โอ้ยอันนี้ก็สุดยอด <laughs> โอ้ เยี่ยมมากๆเลยนะครับโอ้ยมันดกจังเลย
เอง
ตัวนี้เป็น
มาเก็บเองเลย
ลองกองที่ เราใส่ใจด้วยความเต็มที่ของเราแล้วก็ได้ผลผลิตออกมาแบบนี้สุดยอดมากๆเลยนะครับ
เด็ด เด็ดชิมได้นะคะ เด็ดชิมได้
โอเค อย่างอร่อยจริงๆเลยนะครับ นี่โดยที่อันช่อใหญ่ๆอย่างนี้เลย
อืมหวานค่ะ
แต่เราต้อง ทำการแต่งทำการที่จะ เพื่อที่จะเลี้ยงให้มันได้คุณภาพแบบนี้เลย ปีนี้ก็ร่ำรวยอย่างมากเลยเจ้าของสวน <laughs> โอ้ดกจริงๆเลยนะครับเนี่ย
มันดกกว่านี้แต่เราต้องจางให้
เด็ดชิมได้นะคะคุณธนิน
ครับ
มันไม่จางไม่ให้
เด็ดชิมได้นะคะหวาน
ครับครับจะลองชิมดูครับ
เดินมาเรื่อยๆ
นี่อย่างนี้เลยอ่ะ เดี๋ยวผม
นี่ค่ะ
ขอชิมซะหน่อย
ได้
จากสวนแล้วนี่วิธีแกะจะเป็นอย่างนี้นะครับเห็นดูเนื้อสิครับ
อืม
เนื้อนี่เด็ดมากๆเลย นี่จะขาวเนียนอย่างนี้เลย เนี่ย ตรงนี้เลย ดู ขอดมกลิ่นหอมหน่อยที่ว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ เป็นกลิ่นของลองกองซึ่งปกติเนี่ยจะเป็นกลิ่นที่แบบเฉพาะด้านเฉพาะตัวของเขาเลย ทีนี้เรามาชิมรสชาติว่า จะเด็ดอีกไหมจากต้นจากสวน
ต้น
นี่ อย่างนี้เลยนะครับ ดูสังเกตดูเล็บอ่ะ ถ้าเล็บแบบดำๆหน่อย อันนี้แหละชอบกินลองกองลังสาดละ
ใช่ค่ะ ลองกอง
นี่เดี๋ยวผมต้อง
เดี๋ยวหนูจับให้ค่ะคุณ
ครับ ได้ครับ <laughs> ดูหน้าดิ <laughs> โอ้สุดยอดมากอย่างนี้เลยเดี๋ยวขอชิมอีกรอบหนึ่งว่า
ติด <chuckles> เดี๋ยวหนูลองถ่ายแบบ
ตัวนี้คือ ลองกองซึ่งจาก
ต้นสดๆ <chuckles>
ต้นจากสวนเลยกินสดๆอย่างนี้เลยว่าจะอร่อยขนาดไหน
เนื้อ <chuckles>
ฟินมากๆมันหวานแบบ
หวาน <chuckles>
มีกลิ่นเฉพาะตัว แล้วก็เนื้อสัมผัสเนี่ย มันโอเคมากๆเลย แล้วก็อยากจะขอเชิญชวนให้ผู้คนทั้งโลกทั้งประเทศไทยนะฮะมาเยี่ยมชมที่นานกกกกันมาง่ายๆจาก
ประเทศไทย
ตัวจังหวัดอุตรดิตถ์เข้ามาไม่ได้ไกลเลย10 กว่ากิโลเองไม่ถึง10เนาะ
อืม ไม่ถึง
ไม่น่าจะถึง 10ครับประมาณ 7-8 โลนะประมาณเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
ครับก็คือเดินทางสะดวกอย่างมากเลย สามารถที่จะเข้ามา เที่ยวเข้ามาดูสวนผลไม้ สุดยอดของบ้านเราเลยที่ลับแลที่อำเภอลับแลบ้านนานกกกจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเยี่ยมมากๆเลยขอชิมอีกรอบหนึ่ง
ธรรมชาติ <chuckles>
อันนี้คือเราติดตาเหรอครับเนี่ย
ใช่
เป็นหมายถึงว่าเอากิ่ง มาใส่
เออเราปลูก
น้ำตาล
ลังสาด
อ๋อปลูกลังสาดก่อน
แล้วก็เราก็ไปตัดยอดลองกองมาเสียบ
อ๋อ เขาเรียกว่าเสียบยอดเนาะ
แล้วตัดต้นลังสาดออกแล้วเอา
อืม
ให้มาเสียบ
ครับ
มันก็เลยจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมคะคุณชลิน
คือ โอ้โหอันนี้คือเกรด A เลยเนี่ย
ใช่ค่ะ มีแต่ช่อ
นี่เกรด A เลยนะครับนี่สุดยอดจริงๆเลย
ดูดิเนาะสวย
โอ้ยอย่างนี้แหละมันชื่นใจมากๆเวลาเห็นผลผลิตออกมาแล้วอ่ะ
บนนั่นยังไม่ได้ถาง
มันแจ๋วจริงๆเลยอุ้ยต้นอันนี้อะไรเนี่ยใหญ่ๆจังเลยครับ
ต้นวุ้นต้นวุ้นวุ้น
วุ้น
เออ
อ๋อ
อันนี้กระปุก
ครับกระปุก
กระปุกก็คือเกรดสอง
อ๋อเป็นเกรด2
เอออันนั้นเอออันนั้นเกรดหนึ่ง
เขาเรียกกระปุก อันนี้คือเกรด1 เดี๋ยวมาดูต้นเกรด1กันว่าเป็นยังไงนะครับเนี่ย
เกรดเอ
อันนี้คือเรียกว่าเป็นเกรด1อุ้ย
เกรดเอ
โอ้มันเป็นอย่างนี้จริงๆเลย
ใช่
โอ้โห
นี่ก็เกรดเอ
โอ้ต้นนู้นก็เกรด A เหมือนกัน โอ้ยมันช่างยอดจริงๆเลยนะครับ <laughs> นี่ โอ้ สุดยอดมากๆเลย
ดูดินี่เนาะ
ครับ
นี่
เราใช้วิธีการเอาต้นลังสาดมาลงก่อนเสร็จแล้วก็เอายอดของลองกองมาเสียบ
ใช่
เนี่ยจะเป็นโซนของ เกรด A นะฮะตรงนี้สวยงามจริงๆเลยโอ้อันนี้ก็สวย <laughs> โอ้แล้วปุ๋ยเปยอะไรแล้วก็ใส่บำรุงอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ส่วนมากพี่จะ
ตามสภาพตามปกติ
เอาปุ๋ยขี้วัว
อ๋อเป็นขี้วัวใส่
ฮะโรยโรย
ในระหว่างช่วงที่เราเก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาเตรียม
ใช่ใช่ ใช่
ใส่อันนี้กันใส่ปุ๋ยใส่อะไรกัน
อันนี้เงาะก็อร่อยมากแต่แล้ว
ครับ <laughs> มาไม่ทัน
เออเงาะหมดเลย
<laughs> มีเงาะด้วยนะครับนี่มีเงาะด้วย
อันนั้นลังสาดไม่ต้องสนใจไม่มีใครเอาแล้วนี่
รังสาด <laughs> อ๋อนู้น
เออ
รังสาดอ่ะพาไปดูรังสาดซึ่งไม่มีใครสนใจเป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชม
ทิ้งเป็นสวนเลยนะ
นี่เลยคือทิ้งให้เป็นปุ๋ยไปตรงนี้เลย ไม่มีใครสนใจนะครับนี่คือรังสาดซึ่งไม่มีใครสนใจ โอ้สุดยอดสุดยอด
มันขึ้นคุณไม่ค่อยเอามันไม่ได้เป็นพวงแบบ
แต่เรามี ครับ นี่เรามีอยู่หนึ่งอันเนี่ยเดี๋ยวเราจะชิมกันว่าจากรังสาดซึ่ง
คุณชายยัง
คนไม่ได้สนใจดูสิครับนี่นี่เลยนี่
ได้ อืมอืม
ผมได้มาแล้วอันหนึ่งเนี่ย
อืม
อุ้ยมันหวานนะเนี่ย
หวาน
หวาน โอ้ยทิ้งได้ลงคอ
ก่อนไม่มีลองกองเนาะ
ทิ้งได้ลงคอได้ยังไงเนี่ย <laughs> อืม
ทิ้งพ่อทิ้งเป็นสวนเลยนะ <laughs>
อ๋อนี่ไงคืออุปกรณ์ที่
ใช่ใช่พวกเขา
ขึ้นเคยเก็บ
อือฮึ
คือเราต้องขึ้นไปตรงนี้
ใช่
แล้วค่อยๆเก็บแล้วมีตัวรับใช่ไหมครับ
อ่าฮะเขาเอาเข่งนี่ไป
ครับ
น่ะเห็นไหมเนาะช่อ
คือเอาข้างบนลงมาก่อน
ใช่
อันนี้ทีมงานก็ทำการพักผ่อนกันอยู่ตอนนี้เราก็จะใช้เชือกแบบเนี้ย
ไม่กำลัง
หย่อนลงมาใช่ไหมครับเชือกตรงนี้เนาะ
ใช่ใช่
ใส่นี้ลงมาคนที่จะอยู่ข้างบนเนี่ยโดยใช้ตัวสวิงเนี่ยที่ตรงโน้นแล้วก็ ช้อนไว้แล้วก็ตัด ก็ใช้เป็นตัวมีดเหรอครับหรือว่าอะไรครับตัด
เอามีดอีกข้างเป็นสวิงอีกข้างเป็นมีดแล้วก็ตัดปึ๊บ
อ๋อกึกลงมาเลย
แล้วก็ใส่ในพวงในนั่น
แล้วก็ยื่นลงมาข้างล่างทีนี้พอนั้นก็จะ
ไม่เขาใส่เอง
อ๋อในตัวของมันเอง
อ่าฮะ
เดี๋ยวไปดูก่อนว่าอ๋อนี่ไงเดี๋ยวไปดูว่าอุปกรณ์ที่ใช้ตัดเป็นอย่างนี้นี่เอง
เนี่ยเดี๋ยวลองเก็บ
นี่ คือแบบนี้นะฮะเป็นตัว สำหรับที่จะ นี่แบบนี้เลย เป็นกระชอนแบบนี้ ทำการ เนี่ยที่จะเอาไปช้อนแบบนี้ แล้วก็เกาะดึงลงมานี่โดยใช้เชือกแบบนี้ ใช้วิธีตัดอ๋
เออถ้าเอามีดตัดแล้วอันนี้
อดึงลงมาอย่างนี้เดี๋ยวผมให้พี่ทำวิธีการตัดแบบไหน
เออ
อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ทำการตัดนี่แล้วก็จะใช้มีดพับแบบนี้นะครับ
ใช่
ใส่ลงไปแบบนี้ แล้วก็ล็อกไว้โอ้มันมีวิธีการเหมือนเกลียวเลยอ่ะ
เออ เออ
นี่แบบนี้ เสร็จแล้วก็ต้องมีกระชอนตัวนี้รองรับอ่ะเดี๋ยวดูวิธีการ
ตัดให้เขาดูดิ อาม เออคนเดียวเออ
ตัดนี่ใช้แบบไหน กึกอย่างนี้ อ๋อง่ายๆอย่างนี้เลย
เออ เอออย่างเงี้ย
ครับ
โอ้
ประมาณนี้
เวลาอยู่ข้างบนสูงๆแล้วก็
ครับ
อย่างนี้พอเต็มแล้วก็ให้เอามาให้คนข้างล่าง
แบบ
โอ้อย่างนี้เลย
เขาทำเขาเอง
โอ้เหลือเป็นภูมิปัญญาเนาะอย่างเจ๋วๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็ต้องมาแต่เช้าอย่างเงี้ย มันถึงจะโอ
เช้า
เช้าครับ
เคเลยอ่ะ
คุณธนินลองชิมดู
โอ้เยี่ยมมากครับชิมทั้งวันเลยวันนี้
ลังสาด
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับนี่เลย
เนี่ยลังสาด
เออเดี๋ยวเอามา
ได้มาแล้วลางสาดสดๆของเราเนี่ยจากต้นเลยซึ่ง
แม่จับ
เฉาะกรีดกันมาเมื่อกี้นี่ <coughs> ดูซิว่าจะ อร่อยขนาดไหนนะครับ